แม่สวัสดีนะครับพี่ซองแล้วก็แฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับบรรยากาศท่องเที่ยวเชียงใหม่ยังไม่แผ่วนี่นะฮะหลังจากปีใหม่มาวันที่4แล้ววันนี้วันที่4มกราคม2569นะครับผมเป็นวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ก็จะมีนี่เลยตลาดนัด จริงใจนะครับ จริงใจ มาร์เก็ตนะครับผมนะก็จะมีตลาดนัดอย่างเงี้ยเรามาอัปเดตบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะว่าเขากลับกันหรือยังปรากฏว่าโหยังแน่นอยู่เลยนะครับผมนี่นะ นึกว่าแบบจะไม่ค่อยมีคนแล้วโอ้โหวันนี้นักท่องเที่ยวยังเยอะอยู่เลยนะครับผมนะแล้วก็มาอัปเดตในแง่มุมต่างๆของเมืองเชียงใหม่นะบรรยากาศการท่องเที่ยว ในวันนี้นะครับผมนะ นี่โอ้โหพี่ซองดูสิ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับขนาดตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วเที่ยงครึ่งแล้วนะครับผมนะ ก็ยังแน่นอยู่เลยนะครับผมตลาดจริงใจมาร์เก็ตก็เปิดทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับผม ทุกสัปดาห์เลยนะครับผมตลาดจริงใจมาร์เก็ตก็จะอยู่ ถนนอัสดาธรนะครับผมนะถ้ามาไม่ถูกก็เรียก Grab ก็ได้หรือว่าตั้ง GPS นะครับ ว่าตลาดจริงใจมาร์เก็ตนะครับก็จะขึ้น เห็นนะก็จะมีของขายต่างๆมากมาย โอ้ดูคน <laughs> นี่นะแน่นๆเลยนะครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศ นี่อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าแบบ craft นะครับผมนะเสื้อผ้าแบบ เนี่ย สวยๆนะครับผม เห็นนะใครไม่เคยมานะมาเดินเล่นกันได้ตลาดกว้างมากนะครับ เนี่ยมีเสื้อเก๋ๆแบบนี้เลย นะ บรรยากาศของการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ช่วงหลังปีใหม่นะครับผมก็ยังไม่แผ่ว <laughs> เป็นวันหยุดยาววันสุดท้ายละบางทีนักท่องเที่ยวก็อาจจะเที่ยวทิ้งทวนก่อนกลับไปทำงานไปภูมิลำเนาของตัวเองนะครับ แต่ตลาดจริงใจเนี่ยส่วนใหญ่ก็คนเยอะเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เราก็มาอัปเดตเป็น สัปดาห์แรกของปี 2569 นะครับผม ว่าบรรยากาศของตลาดเป็นยังไง ร้านมันเพิ่มเยอะมากเลยอะพี่สอง ฝั่งนู้นนี่เมื่อก่อนนี้ยังไม่ค่อยมีนะ ตอนนี้มีแบบโอ้โหมาเยอะเลย นะ ตรงนี้เขาก็จะเหมือนคุมโทนอ่ะ ให้ขายแบบเป็นสินค้าเสื้อผ้าแบบคราฟๆแนวๆนะ แนวแนวเดียวกันจะไม่มีแบบสีสันแจ๊ดๆมา ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ earth tone เนี้ย เนี่ยอันนี้เหมือนเราที่เราเคยไปทำที่ลำปาง
ใช่
ย้อมคราม ย้อมครามย้อมคลั่งเนี่ยนะฮะเนี่ยเนาะแล้วก็เอาใบไม้มาแปะแปะแปะแล้วก็ทับเอาเงี้ยสวยมากดูสิทุกคน เนี่ย นะเป็นใบไม้นั่นน่ะแล้วก็ออกมาเป็นลายต่างๆแล้วก็จะมีตัวเดียวในโลกแหละ นะพี่ซองก็เคยทำเป็นผ้าเช็ดหน้านะแล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้ละ <laughs> นี่แล้วก็มีนี่ชาวจีนแต่งชุดนักเรียนทุกคนด้วย <laughs> น่ารักมากมันกลายเป็นแบบ signature ไปแล้วอะว่ามาประเทศไทยหรือมาเชียงใหม่ต้องแบบ เช่าชุดนักเรียนมาใส่กันบางคนถึงขั้นซื้อเลยนะ เมื่อก่อนนี้มช.อยู่พักหนึ่งน่ะเข้าไปแบบเต็มมช.เลย เข้าไปนั่งเรียนก็ยังมีนะ <laughs> จนแบบมช.ต้องออกแบบกฎมาควบคุมอ่ะนี่นะ ก็คือตอนนี้ใครจะไปนักท่องเที่ยวจะไปเที่ยวมช.ต้องผ่าน Visit CMU นะครับเพื่อชำระค่าธรรมเนียมเนาะแล้วก็จะมีรถพาไปชมในส่วนต่างๆของมช.ก็เป็นการจัดการที่ดีนะครับผมดูทุกคนคนโอ้โหเยอะมากนะครับ เนี่ย ไม่แผ่ว <laughs> ท่องเที่ยวเชียงใหม่ไม่แผ่วนะครับหลังปีใหม่ยังไม่เงียบนะทุกคน นี่นะเดี๋ยวเราเดินแนวข้างนอกนี้ก่อนนะ นี่นะโซนนู้นก็จะมีร้าน อุ้ยร้านมันเพิ่มเยอะเลยอะตอนนั้นโซนนู้นก็ยังไม่ค่อยมีตอนนี้มีมาเยอะละนะครับ นี่นะบรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับ สินค้าก็มีหลากหลาย เฮ้ยเสื้อผ้านี้ น่ารักดี เนี่ยเป็นปล้องๆอย่างนี้ <laughs> เก๋ๆนะครับนี่เนาะบรรยากาศ โอ้โหนี่กาแฟนะครับต่อคิว ซื้อกาแฟกัน นี่ตรงนี้ก็เป็นศาลานะครับที่มีเสื้อผ้าขาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าแนวคล้ายๆกัน นี่อันนี้ก็ร้านนี้ก็ อร่อยนะกาแฟเทเลอร์คอฟฟี่นะครับมีหลายสาขาอยู่ในเชียงใหม่นะครับ นี่เนาะแล้วตัวตลาดก็ กว้างมากแล้วก็มีความร่มรื่นไม่ร้อนนะครับเวลาเดินเราเคยมาเดินถ่ายตอนช่วงเมษาเรื่องหน้าร้อนเนี่ยก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ ร้อนอยู่แต่ไม่ร้อนเท่าไหร่ <laughs>
เที่ยวทั่วเชียงใหม่ ไกลทั่วไทย เที่ยวได้ทั่วโลกไปกับ KANGHOH Channel เมืองเชียงใหม่ แสนสวยงามเราจะพาไปชมคาแพ สร้างปราสาทมันจันทร์แม่กำปองแสนเพลินใจดอยสุเทพสดใสโอละนอเชียงใหม่ช่วงหน้าชมเที่ยวไป กับ KANGHOH Channel
นี่นะฝั่งนี้ก็มีเนี่ยตรงลานจอดรถเนี่ย ก่อนจะมี มีแบบเดี๋ยวไปเดินไปดู มี food truck ด้วยอันนี้เป็นพวกจานเซรามิก paint นะครับ นี่นะ โอ้แล้วตรงนี้ก็จะมีของกิน เล็กน้อยนะครับผม นี่นะ นี่อะไร cacao เป็นพวก cacao เป็นพวกโกโก้เนี่ยนะฮะ นี่นะแล้วก็มีที่นั่งทาน นี่แล้วก็นี่เลย เนี่ยเสื้อผ้าก็จะเป็นแนวอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนเขาคุมโทนหรือเปล่า
เป็นเหมือนแบบแนวผ้า
แนวผ้าแบบผ้าธรรมชาติอะไรเงี้ยย้อมสีธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่นะโซนนี้เพิ่งเหมือนน่าจะเพิ่งเปิดใหม่ โอ้ยก๋วยเตี๋ยวน้ำพริกย้อย นี่ coffee ร้านกาแฟก็มีเยอะนะครับร้านกาแฟดีๆทั้งนั้นเลย นี่เนาะ โซนนี้นะครับ เอาไปดูโซนนี้ก่อนพี่สอง แล้วค่อยไปดูโซนอาหารนะ มันก็จะมี โซนที่เปิดให้ เกษตรกร เนี่ยนะท้องถิ่นนะครับเอาสินค้าอะไรมาขายได้นะครับผมในโซนอาหารแต่เดี๋ยวไปดูโซนเสื้อผ้า กันก่อนนะครับผม นะคลิปนี้ก็เดินกันยาวๆเลยให้เห็นทุกซอกทุกมุม นี่นะ โอ้อันนี้ก็แบบเป็นผ้าย้อมนะผ้ามัดย้อมอะไรพวกเนี้ย นี่เนาะ บรรยากาศนะครับ เนี่ยใครชอบแนวนี้มาได้เลยนะครับมีทุกเสาร์อาทิตย์นะ มาเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็แวะมากันได้อยู่กลางเมืองเลยนะครับถนนอัสดาธรเนี่ย นี่ ตัวนี้ก็เป็นโซนให้เด็กเล่นได้ โอ้มาปล่อยพลัง <laughs> เฮ้ย แฝดสามเหรอทำไมใส่เสื้อเหมือนกันเลยอ๋อแฝดสองมั้ง อันนั้นอีกคนหนึ่งนะครับนี่เนาะแล้วก็มีที่นั่ง นี่อันนี้กาแฟแบบ กาแฟชูใจ นี่กาแฟชูใจคือเป็นกาแฟดริปแล้วก็จ่ายค่ากาแฟแล้วแต่จะให้ เป็นกาแฟชูใจชื่อดังนะในเชียงใหม่นะฮะ นี่นะ ก็เป็นกาแฟดริป slow อะไรนะเขาเรียก <laughs> slow bar นะ โอ้โซนนี้คนก็เยอะนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นของกระจุกกระจิก ของแต่งบ้านกระจุกกระจิกเครื่องประดับกระเป๋าอะไรพวกเนี้ย นะเขาจะแบ่งโซนกัน โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมันเหมือนกับว่าเวลานักท่องเที่ยวไปแล้วเขากดไปเขียนรีวิวอะในโซเชียลของบ้านตัวเองอะคนก็จะปักหมุดไว้ เนี่ยมากันเยอะเลย เนี่ย เมื่อก่อนนี่จีนเยอะมาก แล้วมาทีคือมาไลฟ์ขายอะ มาไลฟ์ขายของอะแต่ช่วงนี้เชียงใหม่จะเป็นเกาหลีนะครับเกาหลีมาเยอะเกาหลีใต้นะฮะ นี่เป็นพวกไม้สัก นี่ อุ้ยกระเป๋า ใส่แว่นใส่แว่นใส่ ตังนะฮะ ตอนนั้นก็เป็นหมวก <laughs> พี่ซองดูหมวก <laughs> หมวกลายเป็นหน้า น่ารักเดียว นะ ลายหน้านะครับ ไปดูกันต่อเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับต่างๆกระจุกกระจิกเนี่ยโอ้มันถูกใจแบบชาวต่างชาติเนาะ ของแบบเนี้ยเนี่ยกระเป๋าน่ารักน่ารัก เนี่ย โอ้ นี่นะ แล้ววันอาทิตย์ช่วงเย็นก็จะมีถนนคนเดินด้วย นี่นะ ถนนคนเดินท่าแพนะครับผม จัดทุกวันอาทิตย์ อันนี้จะมีตอนช่วงกลางวันนะครับผมตั้งแต่เช้าเลยจนถึง บ่ายๆแก่ๆนั่นแหละครับตลาดจริงใจนะ นี่บรรยากาศ ทุกคน ที่ต้องไปโซนนู้น เดี๋ยวเดินไปโซนนู้น เอ๊ะอันนี้เป็นช้าง น่ารักมาก เป็นสัตว์ต่างๆเอาไว้ห้อยนะ ไอ้แบบนี้พี่ซองก็มีเนี่ยห้อยกระเป๋า วันนี้ไม่ได้ห้อยมาใช่ไหม เนี่ยโซนมันกว้างมากทุกคนดูสิ ของต่างๆนะครับ นักเที่ยวก็มาไม่ขาดสายเลย เสาร์อาทิตย์อะถ้าไม่จำเป็นลุงเล็กจะไม่มาเส้นถนนอัษฎาธรนี่เลยรถมันติด <laughs> นะเขามาเที่ยวกันที่นี่แหละ นะกระเป๋าแบบเนี้ย เห็น เขาชอบห้อยกันอันนี้อะไรผ้าพันคอแมว <laughs> ผ้าพันคอแมว นี่กระเป๋า กระจุกกระจิก เนี่ยแล้วก็มีโซนตรงนู้น อ้อมไปนะครับเดี๋ยวเดินไปให้ทั่วๆเลยวันนี้ อันนี้มี paint นะครับ นี่นะเป็น paint ภาพต่างๆตุ๊กตา แล้วด้านหลังก็เป็นท็อปกรีน เป็นท็อปแบบท็อปพิเศษอ่ะคือจะมีสินค้าแบบของฝากอะไรต่างๆของพื้นบ้านมาวางขายด้วยนะครับจะแตกต่างจากท็อปทั่วไป นะเชียงใหม่ก็มีที่เดียวนี่แหละท็อปกรีนนะครับ นี่นะเป็นของแบบแนวรักโลกเนี่ย healthy อะไรพวกเนี้ย นะแล้วตรงนู้นก็ข้างหน้าที่เราเข้ามานะ โอเค แล้วก็ไปทางนี้ต่อนะครับ เนี่ยมันกว้างมากทุกคน
ปกติไม่มีอะไรนี่ให้เดินอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ
ปกตินี่ถ้าวันธรรมดาก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็จะมี เสาร์อาทิตย์นี่แหละแต่วันธรรมดาก็จะมีร้านอาหารร้านคาเฟ่อะไรเปิดอยู่ร้านมิชลินนะฮะร้านกู๊ดกู๊ดที่ขายของแบบแนวรักโลกของทางเซ็นทรัลเขามาเปิดนะครับก็มีนะก็วันธรรมดาก็มาได้แต่จะไม่ได้แบบเป็นภาพแบบนี้ นะก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ เนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะ อันนี้เป็นเหมือนแบบกระเป๋า อุ้ยใบ2,500ก่อนนะไม่ใช่เบาๆ เนี่ยดูสิ แต่มันแนวแบบชนเผ่าอ่ะเป็นปัก สวยมาก นี่ชุดนี้นี่7,900เนี่ย งานฝีมือนะฮะอันนี้ต้องให้ นี่ เป็นหมวกเป็นอะไรเนี่ยนักท่องเที่ยวชอบเนี่ยแบบเนี้ย คือนอกจากที่เขาจะไปซื้อที่ถนนคนเดินนะส่วนหนึ่งเขาก็จะมาซื้อที่นี่ นี่ แล้วทุกคนดูสิ นักท่องเที่ยวยังไม่แผ่วนะครับเชียงใหม่ <laughs> ชาวต่างชาติก็เยอะนะครับ ช่วงนี้เกาหลีมาแรงในเชียงใหม่นะ แต่ที่อ่านวันนั้นน่ะนักท่องเที่ยวทั้งปีของปีที่แล้วเนี่ยส่วนไอ้ที่หนึ่งก็ยังเป็นจีนอยู่ แต่ก็ ลดลง ลีลาวันนี่นะครับ เป็นเสื้อผ้า นะจะสังเกตเห็นไหมฮะว่าเป็นเสื้อผ้ามันก็จะเป็นแนวคล้ายๆกันนะครับ <laughs> ก็ใช่อันนี้เท่าไหร่ครับด้วย มันก็เหมือนเวลาเราไปต่างประเทศนะเราก็จะเรียนรู้ว่าคำศัพท์ง่ายๆจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาเราไปเวียดนามเราก็ จะรู้ว่าคำว่าเบาเยียวก็จะแปลว่าเท่าไหร่ครับงอนก็แปลว่าอร่อยอย่างเงี้ย แดบแปลว่าสวยอะไรเงี้ยเนี่ยพอได้เวียดนามอยู่นะ เห็นนะก็จะเป็นโซนตรงไปตรงนู้นแล้วก็จะมีในโรงนี่อีกนะฮะ เนี่ยกว้างมากทุกคน มีเป็นหลายร้อยล้านอะ หลายร้อยร้านค้า <laughs> เนี่ยในนี้ก็เป็นเนี่ยสินค้าคล้ายๆกัน ยาวไปจากตรงนู้นนะครับผม นี่นะแต่ในนี้ก็จะร่มหน่อยเมื่อกี้เดินแล้วร้อนนะฮะ เนี่ยมีมัดย้อมนี่ สินค้าแปลกๆนะฮะ พื้นถิ่นอะนะส่วนใหญ่เขาจะเน้นแบบสินค้าท้องถิ่น สินค้ารักแนวรักโลกนะครับผม โอเค นะโซนพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูโซนของกินกันต่อของกินก็เยอะอยู่นะฮะไป เย่ อ่ะพี่ซองดูสิ เก๋นะ ต้นคริสต์มาสที่ใช้พัด สานเนี่ยนะฮะมาทำเป็นต้นคริสต์มาสนี่ตอนกลางคืนติดไฟน่าจะสวยนะ นี่เก๋ๆนะฮะดู เป็นพัด <laughs> นี่เห็นไหม เป็นแนวแบบ ไอ้ท้องถิ่นท้องถิ่นนิดนึงนะฮะนี่เก๋ๆนะครับผม อ่ะมาอีกโซนนะครับอันนี้จะเป็นโซนพืชผักนะครับผมที่เกษตรกรชาวบ้านเนี่ยนำมาขายเองนะครับเป็นพืชผักอินทรีย์นะแล้วก็มีการตรวจสอบสารตกค้าง ทุกครั้งนะครับที่นำมาขายนะครับผมก็ มั่นใจได้ว่าปลอดภัยนะครับเนี่ยเป็นโซนขายพืชผักแบบนี้นะ นี่ จะเป็นผักแบบนี้เลยนะครับผมทุกคน นี่นะ เป็นผักออร์แกนิกปลอดสารพิษนะครับผม นี่ใคร แนวสุขภาพนะครับก็มาโซนนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะมีเยอะแยะนะครับผม นี่มะพร้าวนี่ <laughs> ชาวต่างชาติก็จะชอบนะครับมะพร้าวนะ นี่ นอกจากที่นี่ก็ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็มีกาดมะพร้าวด้วย กาดมะพร้าวก็จะ เป็นตลาดนัดที่อยู่นอกเมืองไปนิดนึงนะครับผมเราก็เคยถ่ายคลิปให้ชมแล้วนะไปดู คลิปเก่าๆแล้วได้ search ว่ากาดมะพร้าวเนี่ยก็จะเจอนะครับ เนี่ยนะอันนี้ก็มีขายเมล็ดพันธุ์ ขายผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับนี่ปลา เล็กปลาน้อยเนี่ยเมล็ดต่างๆตัว นี่นะครับข้าว นี่แล้วโซนนี้สายกิน ต้องลองว้าวนะฮะเพราะว่าจะเป็นกับข้าว ทางเหนือเนี่ยนะมีอะไรข้าวซอยหรือเปล่า มีอาหารเหนือนะครับข้าวราดแกงแม่ยาย นี่ไส้อั่วนี่ทุกคน นะหากินไส้อั่วที่ไหนก็ ที่นี่ก็มีนะครับผมนี่ไส้อั่ว นี่ขนมจีนนี่ น้ำเงี้ยวน้ำยานะครับผม นี่น้ำเงี้ยวก็จะเป็นขนมจีนของทางเหนือเลยแคบหมูก็มีทุกคน ดูสิ ทอดกันสดๆนะฮะแคบหมูตรงนี้ แล้วก็มีพวกข้าวแกงต่างๆเนี่ยมาฝากท้องได้เลยนะครับแล้วก็ราคาไม่แพง นี่ข้าวราดแกง เห็นนะ ก็มี หลายอย่างเลยขนมไทยก็มี นี่นะครับ เยอะแยะมากมายนะฮะนี่แคบหมูน้ำพริกหนุ่มนี่น้ำพริกฮ้านะครับผมน้ำพริกฮ้าก็คือน้ำพริกปลาร้านั่นเองนะครับ นี่ เยอะแยะมากมาย นะครับ แล้วก็มีอุ้ยนี่คนลุมมากเลย นักท่องเที่ยวเยอะนะฮะ นี่อันนี้ขายอะไร ขนมไทยทุกคน โอ้ขนมไทยนะครับ โอ้นักเที่ยวชอบมาก ขนมไทยหลากหลายนะฮะ โอ้โหนักท่องเที่ยวลุมต่อคิวกันเยอะเลย นี่นะ โอ้ไม่แผ่วอ่ะไม่แผ่วแล้วตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วเนี่ยเป็นเวลา ทานข้าวพอดีนะครับ นี่ ทุกคน มา นั่งกินข้าวกันโต๊ะไม่มีเลยโต๊ะไม่ว่างเลยนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นโซนอาหาร ไอศกรีมนะฮะ นี่ เบเกอรี่ นะ เบเกอรี่ก็มีนะครับ โห หลังปีใหม่ก็ยังไม่แผ่ว นี่ เยอะมากนะครับผม บรรยากาศอุ้ยอันนี้เขาต่อคิว ซื้ออะไร ดูสิ โอ้ยหมูทอดนะครับ นี่ โหต่อคิวซื้อหมูทอดกัน โอ้ยาวเลย หมูทอดเนี่ยร้านนี้ขายดีตลอดนะครับ หมูทอดหมูทอด ก็ โอ้ อะไรนี่ ผัดไทยเหรอเอาว่าผัดไทยนะครับไทย signature dish นะฮะ ก็คือผัดไทยนั่นเอง ก็ บะหมี่ นี่บะหมี่นะฮะ แล้วก็อันนี้ หมูกรอบ หมูกรอบหมูกรอบ <laughs> เรากินข้าวมาแล้วนะพี่สองจะกินอยู่อีกใช่ไหม นี่ไส้อั่วนะฮะไส้อั่วนี่นะเป็นโซนอาหาร เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะฮะใครหาทานอาหารเหนืออะไรเงี้ยก็มาที่นี่ได้เหมือนกันนะฮะ ได้เลยนี่อันนี้เป็นโรตีนะฮะ นี่โรตีโรตี ก็ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะฮะมีทุกอย่างเลยนะครับผมกาแฟก็มีเนี่ยนะกาแฟนะครับ เนาะแล้วก็มีจริงๆโต๊ะนั่งเยอะมากนะครับแต่วันนี้เต็ม เต็มทุกที่เลยนะฮะ โอเคนะก็เป็นบรรยากาศการท่องเที่ยว ในช่วงหลังปีใหม่ของตลาดจริงใจมาร์เก็ตที่เรามาฝากกันนะครับผมนะก็น่าจะประมาณนี้แหละนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะไปไหนต่อก็ฝากติดตามครับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย